อืม นั่งเลย
พอได้ซื้อกระโปรงให้ พอได้ซื้อค่าเทอมให้ลูกล่ะครับผม
อืม มาไกลนะนี่น่าจะ คิดแบบ ไม่ได้ปลาทากันโทษนะครับ
ครับผม
โอ้
เป็นเขาล่ะครับอยู่นั่น
ทำมาไก่ โอ้ โอ้งามงาม ปาด ขอขอโอ้ นี่ ยอด ปลาเพิ่มเลยต่ำลง ปาด
ช่วงเดือนห้าไปเลยครับนี่
โอ้แม่นนะครับตอนนี้เดือนหาพอดีนะ
ครับเดือนห้าครับผม
พี่ สุดยอดสุดยอด
อ๋อเขาบอกให้กินน้ำผึ้งเดือนห้าเพราะอะไร
ทำแข็งเหรอไม่ใช่เลย <laughs> ก็ดีดี
มันสิดีครับผม มันสิล้างสารเราออก
อืมเดือนแต่ว่าเดือนนี้เหมาะที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
เดือนห้า
แต่ว่าคันฝนลงแล้วมัน
คุณภาพดี
มันสิบ่แซ่บแหมครับคันฝนลงมันสิบ่แซ่บเลย
อืม ครับ
มันสิบ่เป็นยาเต็มที่แหมครับ
ก่อนที่จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ
ครับ น้ำผึ้งเดือนห้ามันหน้าแล้งมันเก็บไว้ได้กินเอง เราก็ไปเอามัน
อืม
น้ำมันหลายเลยครับผม
บ่ได้ผสมน้ำตาล
บ่ครับผม
<laughs>
เฮ็ดบ่เป็นดอกครับ
อืม น้ำผึ้ง น้ำผึ้งสดน้ำผึ้งแท้จากท่าโท
ใส่กระดาษทิชชู่เดี๋ยวนี้ก็บ่รั่วเดี๋ยวนี้แหละครับผม
โอ้นี่ขี่มากเลยทากันโทเลยครับเนี่ย
ครับผม ผมลัดมาครับ เชียงยืนมานี่แหมครับผม ลัดทางเชียงยืนมา
อืม
เอาขวดเดียวบ่แม่
เออ
สองขวดสิลดลงให้อีกซั้นหวา ผมก็อยากเมือบ้าน
สองขวดสองร้อย
สองขวดผมเอานำ สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยซะ
สองร้อย ขวดละร้อยแม่ ให้ตืมผมแหน่จัก เนาะ ผมอยากกลับบ้านแหม
อืมของแท้
เนาะ ให้ตืมผมจักหน่อยเนาะ หายากเด้อครับของแท้
นะจักแถมบ่
แท้ครับ เอากระดาษทิชชู่มารอง แล้วเอาน้ำมาร่อน เป็นรังผึ้งเลยครับ
อืม
สองขวดจะได้
ผมขอสองร้อยสี่สิบครับผม บ่หลายดอก ผมก็อยากเบิด ผมอยากกลับบ้าน
ยี่สิบปีก็ร้อยยี่สิบ
ครับ
เอ๊ะ
ผมอยากกลับบ้านแหมครับ ผมบอกตรงตรงโลด
ของแท้มันห่อนั่นไง
ครับ
อืม
หายากเลยล่ะครับผม กว่าสิได้หาได้ส่ำนี้ รออีกปีหนึ่งพู้นล่ะครับผม
อืม แม่นครับ
หน้าฝนก็บ่เอามันแล้วครับ น้ำบ่มี มันมาตอมดอกไม้มันก็ตอมน้ำขึ้นไปแหมครับ ถ้าหน้าแล้งมันตอม เกสรเลยเดะ
อืม
ฝนตกมามันก็เอาน้ำแล้วขึ้นไป เป็นน้ำมันก็เลย มันเลยแหลว
มันถูกน้ำมันบ่ครับพี่
คันถูกน้ำเสียเร็วครับ
ถูกน้ำมันก็ อืม
บ่พอมื้อครับผม คันถูกน้ำ
เหลืองนี่ขนาดซื้ออยู่เซ็นทรัลศาสตร์เป็นจังซี่
โอ้ มันเป็นไข่
มันเป็นที่น้ำตาล
มันเป็น คือน้ำตาล
โอ้ เอาถิ้มโลดแม่
ขนาดเจ็ดสิบกว่า
เอาถิ้ม
ซื้อ
ปาด
โลด
อยู่เซ็นทรัลศาสตร์
ผมก็บ่ได้ว่าของผมดีดอก แต่ว่าเอาถิ้มโลด
เพิ่งเดือนห้า
อืม
อืม
ตายแล้วแช่ตู้เย็นปุ๊บแข็งเลย
เอาออกมาแล้วเอา
ผมออกมาแล้วขนาดออกมาแล้วครับเนี่ย
ตั้งไว้ มือโอ้ยมันเกี่ยวกับสีสาย
ยังวัดต่อยยังน้อยนะ
ที่กล้าโอดของซื้อ
ครับผม
จริงแล้ว
เบิ่ง
อืม หอม อร่อย หอมหอม
ครับ มันสิหอมดอกไม้เด้อครับ
หอมดอกไม้
เอาสามขวดไป คิดเท่าไหร่
อืม
สามขวด
สามร้อยสี่สิบคนอีกเลย
<chuckles>
สามร้อยคิดเท่าไหร่
โอ้ยอย่าว่าสามร้อยเถาะครับผม
โอ้นี่
อาจจะได้ เอาเติมให้แม่เนี่ย อีกเท่าไหร่นี่
เมื่อกี้สองอันนี้สองขวดนี้สองร้อยสี่สิบแล้วใช่ไหม
สองร้อยสี่สิบ
ครับ
นี่
สองร้อยอันนี้สองร้อยสี่สิบนะเนี่ยอันนี้สองร้อยสี่สิบ
สามร้อยพอดี
ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
เป็นสามร้อย
โอ้โฮ สิให้มันถูกขวดละร้อย
เออ
รึจั่งใดครับ
เออ
สองร้อยสี่สิบสองร้อยสองขวดนี้สองร้อยสี่สิบตก
แล้ว
ครับ
ขวดได้ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบ
เอาอีกขวดหนึ่งเป็นสามร้อย
ให้โลดเนาะมันหมาน
เป็นขวดละร้อย
อืม
บ่ต้องเต็มขวดก็ได้
ให้เพิ่นอ่ะ
ผมก็ให้เต็มรถแหล้ว
ก็แล้วแต่เจ้า
บ่มีให้จักยี่สิบบาทแหน่บ่ครับผม
<laughs> มี
ครับ ให้ผมแหน่เพิ่มให้แหน่
ครับ
ค่านม ค่าขนม
ครับ
เป็นหมา
<laughs>
เอาขวดมาใส่
แถมขวดนี้
วันโทษทีมบางอย่าง แถมหัวนี้ อืม
อย่าง
เนี่ย
เหมือนกับที่ชิมเมื่อกี้ไหม
มันเป็นเป็น เป็นเม็ดเม็ดน่ะนึกมันเห็นเป็นเม็ดไหมเนี่ย
น้ำตาลเหรอ
เออพูดเร็ว
<laughs>
เป็นผึ้งอย่างออกจากห้างอย่างดีดีครับผม
แม่นครับ
อืม
น้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เดือนห้าผลแล้วขวดขวด
น้ำผึ้งแท้มิตรผล
ขวดละเจ็ดสิบบาทนะน้ำผึ้งแท้ไม่ทน โอ้ถือว่า ถูกมากนะครับ พี่แกขาย เมื่อกี้ตกสองคนคนละร้อยยี่สิบนะ ถือว่าถูกมากเลยนะ
จำเป็นนม
เนาะผม ร้อยยี่สิบว่าผมขอบคุณ
เอาบ่ครับ
เอา
โอ้ย เบิดพอดี
<laughs> ดีใจป่ะครับ
ดีใจครับผม
เนี่ยตอนแรกผมบอกว่าเอาว่าเอานะวันนี้เนี่ยสี่ขวดว่าวันนี้ หากินยากมากมานะ
หายากอยู่ครับผม
แห่งช่วงนี้ช่วงนี้แห้งแซ่บเลยมาในเดือนห้ามาเนี่ยพอดี
น้ำผึ้งเดือนห้า
อืม
ครับ ดองใส่กระเทียมโทนจั่งซี้เลยครับ
อืม
เอาอีกขวดดิ
ไงเอาอีกขวดหนึ่ง ส่งให้
ตื่นขึ้นมาชงใส่กาแฟดำก็ได้ครับ แล้วก็กินน้ำบักนาวโซดาก็ได้ครับผม
แม่นเลย
ใส่น้ำผึ้ง
เออ น้ำผึ้งมะนาวโซดา
เรากินเหล้าเมาเมาเข้าไปนี่เราปวดหัว เราวิน เรากินน้ำผึ้งกับบักน้ำบักนาวเซาเลยครับ
อืม
ตามที่ผมกินเหล้าขาวมาก่อนครับ ผม เฮ็ดมาแล้วครับผม
ไป
เศร้ากินน้ำผึ้งเลยกินเหล้าต่อ
แก่ แก่แห้งแล้วแก่แห้ง
ครับ แก้แห้งครับ
โอ้สุดยอด
ครับ อันนี้เพิ่มให้ผมเลยเด้อครับจักหน่อย
<laughs> ครับผม
ครับ
อันนี้อันนี้ผมผมกันเลย
ครับ เดี๋ยวผมทดสอบ
น้ำผึ้งนะฮะ
อืม น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือนห้าน้ำผึ้งแท้เดือนห้าเลย
เฮ้ย เราต้องมีรีวิวการชิมหน่อยเว้ย บอย
ได้ จัดไป เดี๋ยวแท้ไม่แท้ดูนะลังนี่สุดยอด
เอาลังมาโชว์ดู
นะ
ไม่ครับผม
นะไม่ไม่นี่นี่
ถ้าถ้ามีรังก็ต้องมีน้ำครับผม
นี่ นี่ครับ ของแท้ งาม
นี่ยังเก่งแต่ปลาบ่เนี่ย
นะโมแมน พึ่งพึ่ง
โอ้มีตัวผึ้งด้วย
ครับตัวผึ้งมันตอดปากครับ
นี่
ตรงสอง
โอ้ช้อนให้อูนะ มาชิมดูไหมเนี่ย
เอามาดิ
นี่นะครับ นิดหนึ่งครับจึ๊ก
กินไหมครับผม
จึ๊ก นี่อันนี้ของอันนี้โอ้งั้นเดี๋ยวกูถ่ายให้
ก็สิหอม
นี่
อันนี้น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ
นี
เอ้ยอ่ย่าอย่าให้เห็น บนโต๊ะนะ
<laughs> เย็น นี่มา
ลองชิมดูเป็นยังไง
รสชาติ นี่หอมไหม
หวานสนิท
จ้ะ
หวานสนิทเจี๊ยบเลย
มันจะหวานหอมเลยครับ
หวานหอม
หวานหอม
มันหอมหอมเกสรดอกไม้อะไรเงี้ย
อืม มันเหมือนแบบ ผึ้งมันสร้างรังมามันเอาพวกดอกไม้ใบหญ้ามางี้เนาะ
แม่น แม่นครับผม
แมน
เยี่ยมเลย
นี่
หวานลึกอ่ะ
หวานลึกหวานลึก
เออ
อยู่นี่มันกรอกสดๆ
น้ำผึ้งแท้
ตัวนี้เลยนะ
วังขนาย
โอ้
หมดพอดีเหรอพี่
ครับ หมดเลยครับผม
เบิดเบิดคามองเลยครับ
เบิดคาหม้องเลยครับ
สุดยอด น้ำผึ้งแท้มิตรผลวางขนาดไหน
เอาถ้วยมาใส่อันนี้ก็ได้ครับเนาะ นี่
ยังไง
สิแถมถ้วยเอาถ้วยมาใส่โลด
อืม
โอ้ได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 ้
เอาคุณลองชิม
หวานดีขนาด
มีได้ไหม
อือฮึ
ครับไป
เดี๋ยวตืมให้เด้อ
นี่ตื้อไหมบ่ครับยี่สิบ
แม่น
ครับ ปึ๊บ
นี่ สุดยอด
โอ้ย แก้มเราได้ป่ะเนี่ย
สุดยอดราคาเลยนะครับ
สุดยอดสุดยอด เนี่ยเป็นไงล่ะ เยี่ยมครับ อันนี้เดี๋ยวตักให้
นี่ครับผม
ไม่กินโอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
โอ้มีหลายมือไปเนาะ หลัง
นั่งนี่นะครับพี่
ที่เลยครับผม
ได้ครับได้
ครับผม พึ่งแท้ เดือนห้า นี่ นี่ลังสวยๆเลย
ขอบคุณหลายเด้อพี่
ครับผม
จากท่าคันโทบ่
แนนมันถูกกาฬสินธุ์
แต่นั้นมันเป็นผู้ด้วยนะเนาะ
อืม เดี๋ยว
ไปเลยมึง
มาใหม่เด้อ
ครับผม ครับกุละทรัพย์จริงโอเคเรื่องกุละ
เป็นไงบ้างวะ
หวานเลย
ให้ผู้เฒ่าซิมก่อน ไว้ผู้เฒ่าก่อน
เออไปไปต่อสิ้นไป
อืม